อีกแล้วครับของแท้ของแท้ครับนบอลล่ออีกแล้วครับผมนบอลล่ออีกแล้ว
เข้าเข้าเอ็นคนนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ของแท้แน่นอนนะของแท้ของแท้ครับ
ไม่ใช่ยิ่งเข้าเอ็น
นบอลล่ออีกแล้วครับผมเดี๋ยวผมช่วยก่อน
ทีมงานเฮียหนิงอะ เอาเฮ้ยงั้นปลากินเหรอย่อนนะ อันนี้ตบวูบมา เฮ้ยไอ้จุกเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ หย่อนวูบลงมาเลย เท่าไหร่พี่ หย่อนพร้อมกัน
เอาอีกแล้วครับอิจฉาตาร้อนครับอิจฉาตาร้อน
บีบบับครับบีบบับ ขนาดหย่อนแต่นั้นเราเอาขึ้นนะ
เนี่ยขึ้นเลย
มันคู่กันอ่ะ
ตัดเลยเลย
มีอะไรที่ไหนหย่อนวูบลงมาเลยก็นึกว่าพันก็ไม่ได้พันนะ
ไม่มีอะไร เอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วครับ
ใหญ่ทั้งคู่เลย
ไหนครับโชว์โชว์ตัวปลาหน่อยครับนี่ นี่ ให้ยะ เฮ้ยสุดยอดครับ
เหมือนเดิมครับผม เล็กๆแต่ปี๊ดครับผม
เฮ้ย
เก็บหมดไม่สนฟ้าปล่อยครับ
<laughs> ขอให้แดกครับแดกเป็นสับ สับเป็นโดนครับ
ไปปลาไปอีก
ผลงาน
เหยื่อดีตีแล้วนอนครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เจอนบอลเข้าไปครับดูครับไซส์ ไซส์สี่ไซส์ห้าครับผมดูโฉมหน้าผู้ผู้ล่าครับ
เละ เละครับ
<laughs> เข้าตาเต็มเต็มครับเต็มตากรรมการ <laughs> โอ้สุดยอดครับ คืนก็วันนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ อ้าวอ้าวใจเย็นเหรอใจเย็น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 แหม
ครับครับครับไม่ต้องรีบอ้าว
เห็นเขาได้ปลาไม่ได้เลยรีบรีบรีบ
อันนี้นอกจาก ตาตามองดูปลาแล้วก็ตาแค่กว้างเบ็ดไม่ได้เปิด วันที่อยู่สู้ต่อไปครับผม
สุดยอดครับผม